ใต้ถุนบ้านน้อยนะฮะ น้ำไม่เคยเข้าถึงนะ ที่ผมมาอยู่เนี่ย ท่วมหมดแล้ว ใต้ถุน
เมล็ดอันนี้เพิ่งมาถึงนะ ก็เลยว่าเออเพาะสักหน่อยลองดูนะครับ นี่ ดูนะครับเมื่อเช้าน้ำเยอะกว่านี้มากนะ นี่ก็ เนี่ยจะให้ดูนะฮะเนี่ยเวลามา ไอ้กล่องไฟที่เป็นกระจกเนี่ย ผมออกแบบมาสำหรับ จุดเทียนนะครับสมัยก่อน
คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ ก็เป็นอีกคืนนึงนะครับ ที่ฝนตกหนักมากนะครับ แล้วก็หนักกว่าเมื่อวานที่เรามากั้นอีกนะวันนี้ตายหมดแล้วครับ อันนี้ผักเพิ่งผ่านเมล็ดเมื่อวานนะ ไปแล้วน้ำทะลุนะครับ เนี่ย ทะลุมานะครับ ฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้น้ำมหาศาลเลย ไอตอนนี้ตรง ใต้ถุนบ้านน้อยนะฮะ น้ำไม่เคยเข้าถึงนะ ที่ผมมาอยู่เนี่ย ท่วมหมดแล้ว ใต้ถุน ดูถึงต้นไม้ถึงอะไรนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเราไปยกยอยกไซดูก่อนเนาะ ไซหายไปแล้วนะครับ ดูนะครับไอ้ที่ผูกเป แล้วก็ตรงนี้นะครับ ว่าปลามันคงจะออกไปหมดแล้วนะ คงจะไม่เหลือหรอกครับ ดูดิ ทางเดินตรงเนี้ย ด้วยผักกวางตุ้งผมปลูกไว้ตายแน่ จมหมดเลยครับ โอ้โห ไม่เหลือครับนี่ครับ หืมปลาเห็นไหม มันจะออกสระมันมาแล้วนะเนาะ อืม ไม่เป็นไรนะครับธรรมชาติเราทำอะไรมันไม่ได้เนาะ ดูนู่นที่ผมกันไว้ก็เรียบเรียบร้อยแล้ว พังไปหมดเลยล้ม โอเคครับ นี่ผมขอจัดการเนาะเดี๋ยว มาดูใหม่ดูดิครับลูกปลา ที่ยอเนี่ยเต็มเลยร้อนเต็มลองยกดูหน่อย
เมล็ดอันนี้เพิ่งมาถึงนะ ก็เลยว่าเออเพาะสักหน่อยลองดูนะครับ นี่คือ เม็ดกระท่อมก้าแดงนะครับที่เขาบอกว่าเขาเพาะเพาะเพาะกันเยอะๆผมไม่รู้นะครับว่า เขาเพาะไปทำอะไรเยอะแยะ แพงด้วยนะก็เลยสั่งเม็ดมาเพาะ ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าอันไหนคือเม็ดมัน ผมไม่รู้ว่าเม็ดมันอยู่ไหนนะครับ น่าจะดำๆนี่เนาะ ส่วนไอ้ที่ ขาวๆ เป็นกลีบนี่น่าจะเป็นเปลือกมันเนี่ยเม็ดมันควรจะดำๆนี่นะครับ คิดว่านะเดี๋ยวดู ใช่เปล่า ไม่รู้นะครับผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เนาะ น่าจะเป็นเม็ดพวกนี้เนาะ เนี่ยดำๆพวกนี้ น่าจะเป็นเม็ดมัน เดี๋ยว ก็สั่งมานะครับ ไม่รู้กี่เม็ดอะผมจำไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองไปเพาะดู เพาะนี่เขาก็บอกว่าให้เอาโรยบน บนบนบนดินที่จริงเขาบอกให้ให้ใส่อะไรนะพีทมอสเหรอผมไม่มีนะ กล้องไม่ชัดนะครับ ผมก็มีแต่ขุยมะพร้าวที่เก่าๆอ่ะ ผมก็จะลองโรยดูแล้วกันนะโรยแบบนี้เนาะ ไม่รู้มันออกหรือเปล่านะ เนี่ย เขาบอกว่ามัน เพาะค่อนข้างยากต้องเพาะบน บนนี้ก่อนแต่ผม มองไม่ออกนะเม็ดมันยังไงนะ หรือว่า ไม่ได้ใส่แว่นตานะครับ เดี๋ยว เขาก็บอกว่าเพาะเอง ใส่พีทมอสหรือ ให้วางบนผิวหน้าดินมันเพาะยากอะไรสักอย่างเลยนะ เขี่ยดินถมหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็ให้มันชุ่ม นะครับ ผมเขี่ยเลยก็แล้วกัน อันนี้มันเป็นอุ้ยเผื่อไม่ติด อันนี้มันเป็นไอ้ ดินดินดินที่ผม ปลูก ปลูกพืชเก่าๆนะครับเพาะเก่าๆไว้ เลยผสมทั้งดินทั้งขุยมะพร้าวเต็มไปหมดเลย ขี้ไก่ก็มีอะไรก็มีนะ ผมจะลองไว้แบบนี้แล้วกัน ว่ามันออกหรือเปล่า เขาบอกว่าห้าถึงเจ็ดวันเนาะครับ ไม่ต้องคุมมั้ง ลองมาดูนะครับ ไม่ค่อยจะ สำเร็จ เรื่องการ เพาะเมล็ดนะครับ เหมือนนี่เหมือนกันนี่ กล้วยด่างนะครับเขาบอกเป็นกล้วยด่างกล้วยด่างเนี่ยผมก็เพาะมาเป็นอาทิตย์สองสามสี่อาทิตย์แล้วมั้งสามอาทิตย์จะเดือนนึงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ทั้งใส่ ถ้วย กระดาษทิชชู่นะครับ ใส่ตู้เย็น แล้วก็มีไอ้ ใส่ดิน ไม่ใช่ดินสิขุยมะพร้าวนะ ผมก็ไม่รู้มันมันออกหรือไม่ออก แต่ว่าลองตามเขาหมดแล้วนะครับทั้ง YouTube ก็แล้วอะไรก็แล้วนะลองดูนะมันจะออกไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวไปที่สวนครับเจอที่สวน อ่านี่ฮะ ผมก็มาสวนนะเดี๋ยวให้ดูทางตอนที่ฝนตกแล้วน้ำมันท่วมอ่ะที่จริงจากรถยนต์อยากเอารถยนต์มาเหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมกลัวมันติดเนาะ มอเตอร์ไซค์มันก็เลยสะดวกกว่า ดูนะครับเมื่อเช้าน้ำเยอะกว่านี้มากนะ นี่ก็ เนี่ยจะให้ดูนะครับเนี่ยเวลามา ทางข้างหน้าก็เข้าได้นะครับที่ผมถ่ายให้ดู ส่วนผมมาอีกทางหนึ่งมันเข้าได้สองสามทาง ดูครับ ที่ต้องอ้อมต้นไผ่นะตรงนั้นไปไม่ได้นะ ล้อจมแล้ว เอามอไซค์มา มันก็ไม่ไกลบ้านมากนะครับ เนี่ยมันก็ค่อนข้างทุลักทุเลแต่ว่าถ้า ไม่มีฝน มันก็ค่อยยังชั่วหน่อย อันนี้ผมก็สามารถเดินไปเดินมาเดินทางไปมาได้หลายครั้งนะวันหนึ่ง ไม่ไกลบ้านมาก ผมก็โอเคขอให้แดดมันออกบ้างนะครับเพราะว่า อยากจะ ชาร์จโซลาร์เซลล์ที่อยู่กลางน้ำนู่นนะเพราะว่าตอนนี้แบตผมไม่มีเลย ไอ้แบตที่ใช้กับแสงสว่างที่ อยู่ในสวนเนี่ยนะ ไม่มี เดี๋ยวจอด แป๊บ ตอนนี้พอแดดมันมีบ้างมันจะได้ชาร์จแบตตอนนี้น้ำ เพราะยังไม่มีหน้าต่าง ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มลดลงบ้างละ เมื่อกี้คือ กลับไปบ้านเพราะว่าเขาส่งไอ้เม็ดกระท่อมนะ มาให้ที่ปลูกเมื่อกี้นะครับพอเมื่อกี้เออน้ำพอจะลดบ้างนะครับไม่รู้ปลามันออกไปเยอะแค่ไหน เมื่อเช้านี่ ไม่มีคันดินนะปลาก็ยังปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้ตรงที่มีน้ำ นะ คือตอนนี้โอเคหน่อยเดี๋ยวตรงนี้ก็ลดลงไปบ้างแล้วนะครับ หอยยังขึ้นมาบนนี้อยู่เลย ในนานี่ยังเต็มพื้นบ้านก็เริ่มลด ตอนนี้กำลังจะมาดูแผง เห็นไหมครับ ไม่มีแดดอยู่สองสามวัน แบต มีแค่เก้าโวลต์เองนะครับ มีน้อยจัง เดี๋ยวปล่อยมันชาร์จไปก่อนเนาะไม่รู้จะยังไง เละนะครับเดี๋ยว จะลองดู ระบบโซลาร์เซลล์ก่อน นะครับ ปลานี่ เมื่อเช้าในรอบในไซที่ผมดักไว้นะ มันมีกุ้ง กล้องไม่นิ่งนะ มันมีกุ้งนะครับ แต่ว่าไอ้ผมก็เลยเอาที่ดักกุ้งใส่ด้วย ในสระเนี่ย ผมเคยมาดักกุ้งนานมาแล้วนะครับหลายครั้งแล้ว ไม่เคยมีกุ้งนะไม่เคยได้นะครับ แต่พอน้ำท่วมมารอบหลังๆเนี่ยผมดักรอบแล้วมันก็ได้กุ้งมา ตัวใหญ่ๆแล้วก็ไข่เต็มท้องผมก็เลยเก็บไว้อนุบาลที่บ้านตอนนี้ โปรเจกต์ผมคือผมอยากจะเลี้ยงกุ้งฝอยนะเดี๋ยว ลองดูก่อนว่า มันจะยังไง ปลาเยอะนะครับข้างนอกนะไม่ใช่ข้างในนะ มันน่าจะออกไปข้างนอกนะครับได้ยินเสียงในห้องกุ้งกังกุ้งกังนะเออ อืม ช่างมันนะครับตามธรรมชาติ มีปลาเข้าก็ต้องมีปลาออกมีปลาออกต้องมีปลาเข้า มันออกไปบ้างมันก็ต้องเข้ามาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอ เคลียร์พื้นที่ก่อนเพราะตอนนี้มันเละเทะมากเลยเนาะเดี๋ยว มาดูกิจกรรมกันต่อครับ โอ้ มาดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ โอ้ ลม ผมว่ามาอีกแน่ เตรียมท่วมอีกนะผมว่าเนี่ย อุตส่าห์น้ำแห้งแล้วนะครับ ผมว่ามาอีกแล้วนะผมดูดาวเทียมแล้ว อีกไม่เกิน หนึ่งชั่วโมงไปเนี่ยผมว่าลงหนัก ฝนมาจากทางกรุงเทพชลบุรีนะมา เนี่ยน้ำมันเริ่มแห้งแล้ว คืนนี้ไม่มีไฟใช้นะครับ เพราะว่าไอ solar charger มันเสีย ผมกำลังสั่งซื้อมาอยู่ ที่ผมเก็บไว้ในพังหมดเลย พอไม่ได้ใช้นานนะครับ มันก็ไม่ได้มีราคาแพง ตัวสองสามร้อยบาทอันนี้ผมก็ซื้อมาเป็น spare ไว้นะครับ แต่ทีเนี้ยการที่เราไม่ใช้นานๆปุ๊บอ่ะ มัน เจอความชื้นบ้าง เจอฝนบ้าง เจออะไรบ้างนะครับ ก็เสีย เดี๋ยว ถ้า charger มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเอาแบตไปชาร์จก่อน แล้วก็ให้ไฟมันเต็มแบตนะครับ แล้วก็ใช้โซล่าชาร์จต่อ แต่ตอนนี้รถยนต์นะผมไม่อยากเข้ามาผมกลัวติดนะครับ มาเอาแบต ตัวนี้อย่างลมอย่างแรงนะฮะมืดตึ๊บ คืนนี้นะฮะตั้งใจ จะดูปลานะครับ คงอยู่ไม่ดึกมากนะฮะ เพราะว่าถ้าฝนฟ้ามันแรงก็คงจะกลับ ตอนนี้ก็ใช้แสงเทียนนะ แล้วก็ไฟฉายที่มี ไอ้กล่องไฟที่เป็นกระจกเนี่ย ผมออกแบบมาสำหรับ จุดเทียนนะครับ สมัยก่อน เป็นสิบกว่าปีนะ ผมนึกว่า มันจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วเนี่ย วันนี้ก็กลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับ ลมจะมายังไงมันก็ ไม่มีผลกับเทียนเนาะ ก็ให้แสงสว่างนะครับ โอ้ ถ้านอนที่นี่คงจะ บรรยากาศดีอะครับ เขียดเอ่ยอะไรเอ่ยร้องจับจับจับ เรื่องนอนเอาไว้ก่อนอนาคตเนาะ เผื่อ มีปงมีปลาเยอะอะไรเงี้ย จับปลาขายบ้างเนี่ยค่อยมาค้าง อืม บรรยากาศดีครับ ลมแรงนี้ไม่มียุงนะ ผมกะว่าผมจะ จุดไฟก่อเตาไว้ด้วยแต่บังเอิญว่า มันเปียกหมดเลยเนาะ ถ่านเทินเปียกหมดเลยถังสาดเข้าหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยว ผมขอเตรียมตัวก่อน ว่าจะปักเบ็ดนะครับ เตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ